สวัสดีครับผม กินข้าวนะครับ วันนี้มี ปลาบู่ย่างเกลือนะครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขมร ตำใส่มดแดงนะครับผม ไส้หมูก็มีนะครับ แล้วก็มีผัก แซ่บๆคุณลุงจันทร์นะครับ ไส้หมู ย่างร้อนๆนะครับ ต้อง ระวังนะครับก้างมันแข็ง อร่อยนะครับปลาบู แต่ก้างเยอะ วันนี้ไปดักกุ้ง กุ้งไม่ติด ติดแต่ปลาใหญ่ ตำใส่มดแดงอร่อยนะครับ เนื้อปลาสวยมากนะ ขาวๆ มันไข่